สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาสัมผัสกับชีวิตของชาวบ้านห้วยลึกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยลึก ผ่านหน้าของมินตามาแล้ว
บ้านลุง
อันนี้เป็นลุง
เป็นลุงอ่ะ
อ๋อ เป็นลุง เป็นลุงของมินตานะครับเป็นลุง
ลุงไง
เป็นน้องของแม่
โอ้ เป็นน้องแม่ โอ้ ยินดีที่ได้รู้จักครับผม
มาได้เห็นตัวจริง
เห็นตัวจริง
เห็นกับตาเลย เดี๋ยวจะเอาไปไทยเลยเนี่ย
อันนี้เป็นบ้าน เป็นลุงของแม่หยวน แม่เหมย ลูกกกมันสิเอิ้นเหมยเพิ่นเนาะ
แต่ลูกกกมันลูกสามเหมย
ลูกสองเป็นไน
ไหน
สามเป็นฟาร์ม
เออ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ สี่แล้วก็เป็นเฟย
เป็นเฟย อ๋อ ผู้ชายกะโล
เก้า
เออ เก้า
โล
โล ผู้ที่สอง ผู้ที่สาม
ซาน
ซาน
ซู
เก้า โล ซาน ซู
อู้
ฮู้
อู้
อู้ อู้อีก
เออ อู้ลูปลา
อู้ลูไปฮอดปลา
เออ ปลาฮอดปลา โอ้ เออ ปลาแล้วก็เจียวเจียวแล้วก็ 40
คนที่ก็คือคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สามนะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นสู ผู้ที่สี่ ซาย
เป็นซู
เออ
อ๋อ แสดงว่าทั้งเบิดมีจักคน ทั้งเบิดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสี่ ผู้หญิงสี่
โอ้ แปด แปด ของผมมีชายสาม หญิงสี่ เป็นเจ็ด
เจ็ด
ทั้งคุณมา
มาบ้านห้วยลึก บ้านห้วยลึก
เอามา เดี๋ยวเอามาเบิ่งแหน่เงิน เอาผ้ามาเบิ่งแหน่ที่มาเอามื้อเนี่ย ผ้าที่เอิ้น
มา ลุงว่าใส่ไว้มันจะสวยไม่สวย
เด้อ โอ้ย อย่าไปอยู่หัวลุง
เออ ลุง
เดี๋ยวกลับกล้องกัน เออ คือมาเอามื้อนี้ ผ้า เดี๋ยวเขาถามหน่อยเด้อ ผ้าที่เป็นลายเนี่ย มันเป็นผ้าดำธรรมดานี่แม่นบ่ มันเป็นผ้าสีดำ เป็นแผ่นแผ่นผ้าสีดำ
สีดำ
คือลายตัวนี้คือเอาแซว เอามือเย็บเอา
อันนี้แม่แซว
อ๋อ เป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นแผ่นแล้วก็มาเย็บใส่กันเป็นทรง
คือกัน
อ๋อ
ทางหลัง ทางหน้า ทางหลัง
นั่นน่ะ บ่ว่าบ่สู้ทางหน้าน่ะ
มันจะเหมือนกับส่งขากล้วยเนาะ คันแม่นทางไทยเพิ่นก็เอิ้นว่ากางเกงขากล้วยเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้มาแซวลายนะครับ บ้านเพิ่นเป็นร้านขายของนะครับ ในบ้านห้วยลึก ในบ้านห้วยลึก โอ้ มีพี่มีน้อง โอ้ย เป็นอยู่อบอุ่นดีนะครับผม อบอุ่น เป็นกันเอง อบอุ่นมากๆ นะครับ เป็น บ่อยู่ไผอยู่มันคือบ้านผม ในบ้านผมเนี่ย อยู่ไผอยู่มัน อยู่เฮือนติดกันเนี่ย บ่ได้เอิ้นใส่กันเด้ อยู่ไผอยู่มัน จั่งซี้ อ๋อ กินข้าวกับหยังน้อ จั่งบ่มีดอก <laughs> อยู่แบบในเมือง ครับ ครับ ก็รู้สึกว่า
นั่นก็ของลุง อ้ายเหมย นั่นหลังนี้อะ บ้านหลังเนี้ย
อ๋อ แม่ คือแม่เพิ่นนี่เป็นคนบ้านห้วยเลิกเลยแม่นบ่ เป็นคนบ้านห้วยเลิก ตั้งแต่เกิดคือตั้งรกรากคืออยู่นี่เลยแม่นบ่ หรือว่าตั้งพากันย้ายมา
ย้ายมา ย้ายมาได้ 40 กว่าปี
อ๋อ ย้ายมา บ่แม่นคนบ้านนี้ อ๋อ
ตอนแม่เกิดในอยู่พู้น เลี้ยวไปภูผาพุ้น สัญญาเลี้ยวไปผาพุ้น เกิดอยู่พุ้น
ครับ ก็เฮ็ดนา เฮ็ดนา เฮ็ดไร่
เฮ็ดนา เฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนข้าวโพด สวนมันแน่
เฮ็ดข้าวโพด เขาสวนมัน อันนี้ก็กำลังจะเอามันไปขายครับ เนี่ย รถคันนี้เต็มรถเลย
คันนี้ข้าวโพด
เอาข้าวโพดนะครับ กำลังจะเอาข้าวโพดไปขาย
เอาข้าวโพดไปส่ง
ข้าวโพดแห้งเนาะ ข้าวโพดแห้งแล้วก็ปอก เก็บฝักกันมาแล้วก็มาปอกแกะเปลือกมันออก นั่นเพิ่นกำลังจะไปส่ง แกะเปลือกออกแล้วก็ใส่เป๋า ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ เป็นแล้วก็จะไปส่งที่
โรงงาน
โรงงานนะครับ ลูกสาวบ่กำลังขึ้นขับรถไป
ลูกไพ ลูกไพ
โอ้ ลูกไพเนาะ โอ้ เอาข้าวโพดไปขาย พี่น้องมาพ้อกันโดนๆ มาเทื่อหนึ่ง
โดนๆ มา
โดนๆ มาเทื่อหนึ่งนะครับผม
โดนๆ นะ ครั้งแรก ครั้งทำอิด
ส่วนผมนี่ครั้งทำอิดนะครับ มาที่มา ได้ข้ามมาฝั่งลาวนะครับ แล้วก่อนก็ข้ามอยู่ดอก แต่ว่าข้ามไปฮอดแค่เวียงจันทน์ ไปรถโดยสารรถประจำทาง อันนี้ก็เลยว่าได้มาบ้านนะครับ ได้มาบ้านเอารถข้ามมาเองทั้งทำอิด แล้วก็ได้ไปเที่ยว มื้อวานก็ไปเที่ยว ตามตกตาดกวางซี
เดือน 7 มันยังก็เดือนยังก็เซ็งเว้ย กลับมาบ้าน กลับมาเวียงจันทน์ พาไปอันน่ะ วังเวียงเบิ่งหั้นเด้ ไปเที่ยวหั้นเด้ วังเฟืองแด่
เมืองเฟือง อยากไปอยู่ ถ้าเมืองเฟืองก็คงจะข้ามไปทางเวียงจันทน์
เวียงจันทน์ออกมา 100 กว่า 100 กว่ากิโล
ไปมื้อวานเนี่ย 100 กว่าจากไชยะไปน้ำตกนะ ก็ถือว่า
น้ำตกกวางซีอ่ะ
กวางซี ถือว่าใช้เวลาหลายอยู่ บ่ชินทางแล้วก็มันขุมมันหลาย โอเคครับผม ดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมมายามพี่บ้านพี่เมืองน้องเฮาเนาะ อยู่หม่องนี้นะครับ ก็ส่ำเป็นนาของมินตา คือผ่านมาก็ประมาณกิโลกว่านะครับ ประมาณกิโลกว่าก็ถึงแล้วนะครับ แล้วบาดนี้เฮาก็จะกลับไปเล่นอยู่นาจักหน่อย แล้วก็จะไปธุระอีกทางอื่นนะครับผม มีเวลาน้อย พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ เป็นกันเอง
ขอบคุณ
คักๆ นะครับผม อันนี้ลุงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม